เขาไปเข้า Discord แล้วเหรอครับ
เกโก้แฟงครับเกโก้แฟงบ้านเราไปหลังแล้วหลังแล้ว
เดี๋ยวไปเช็คให้ไปเช็คให้
พี่เอาดิพี่เอาดิ
ผมเอากล้องออกไปก่อน
เนี่ยพี่เอาดิเอาดิรอ
ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี
เลยหน้า
อ๋อเหรอ สวยสวยตายใช่ไหม
ใช่สองตัวเลย
เนี่ยต้องพลิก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 รอ เดี๋ยวแปะให้ออกเดียว
โอ้โหลูกเดียวนัดเดียว
เฮ้ยน้ำแข็งไอ้เหี้ย
รีบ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 ไปเร็วรีบไปเร็ว
One enemy remaining.
น่าจะโอเคเลยครับ
เฮ้ยแฟงมา เขี้ยมโดนแฟงพี่มาปืนไฟไปนะ smoke เป็นนะ smoke มาให้มาให้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พี่เปิดบอร์ดยังเปิดบอร์ดยัง
เปิดแล้วเปิดแล้วมั้งนะ
เดี๋ยวคอยมาให้เลยมาให้เลย
One enemy remaining.
ไอ้นี่ดึงยาวไว้เนี่ยอ๋อไม่อยู่โอเคเสกตายแล้วรอดหมด โหเฮียเดินใกล้แล้ว
เฮ้ยโอ้โห
Spike down mid.
บนซ้าย
แฟนให้แฟนให้เลยสวยสวยสวยพี่เปิดสวย เฮีย market สาม
มาเก็ตตา
มาเก็ตตามาเก็ตตา
อุ้ยกะละกะละอุ้ย
โอ้โหกูจะเอาบ้างก็
ยังไม่มีนะ
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยไอ้เฮียมันลั่นมากไอ้
Last player standing.
เฮ้ยกระสุนหมด
เฮ้ยพี่โอ้
โอ้โหแม่งมาพอดี
เฮ้ย
One enemy remaining.
นาโนไปนาโนไป
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
สวยสวยพี่ไหวพี่ไหวเชื่อใจเชื่อใจ
อย่าเชื่อใจ
ผมมาให้ผมมาให้ผมมาให้ เฮ้ยถ้าไม่โดนก็
โดนไหม
ระวังอู้เป็นไงเป็นไง
มีเข้ามามีเข้ามา
มาบอกแล้ว
หรือเปล่า
มาบอกแล้ว
โอ้ย
One enemy remaining.
เดี๋ยวผมแฟนให้แล้ว
น้ำแข็งแล้วไงถามมาดิน้ำแข็งแล้วไง
เนี่ยถ้าเล่นคิวจอยแล้วเจอน้ำแข็งก็จะเป็นไง
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ติครับติ
ทีนี้ก็ว้าวุ่น
รอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินหลัง
ไม่ทัน
เออพี่อยู่นั่นอะพี่ สวย ลองแกกด
Got one.
โอ้โหรอยยี่ เกือบไปแล้ว
โอ้ยเพลงช่วยว่ะสวยครับสวยสวยแม่งเพลงช่วยเฮ้ยเฮียทำไมเขาไม่กลับวะโดนแฟกเขายังยิงอีกอะแฟงมาครับแฟงมา
Swarm grenade. Swarm
หน้าก็มาวะเฮีย
You will not kill my ally.
อร่อยพี่อย่างน้อยต้องมีสองตัวตรงนั้นอะ
One enemy remaining.
สวย
Killed.
Last player stand.
ต้องยัดว่ะพี่ต้องยัดว่ะ
10 seconds left.
โอ้ยได้
พี่บีมอยู่ได้ไหมล่ะ
เมน
Ultimate ready.
โอ้โห ไม่ได้วางเลย เป็นเดียวมังกร
โก้โอ้โห ผมไปบีนะ
One enemy remaining.
ใส่แล้วจังหวะนี้ใส่สถานเดียว
นั่นแหละหลังกล่องพี่สแปมไม่ได้สแปมมันก็ตายหลังกล่องอะสวยเฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนเราไม่ลั่นแล้วพี่เพื่อนเรายิงไม่ได้เลยถ่ายโลจัด
Turret destroyed.
ทะลุได้ทะลุได้พี่ทะลุได้เอาแล้วสเกล
เอาไอ้สัตว์เลย
ไม่มีใครเอาเราท้ายแล้วพี่หนีไหว
โอ้โหหน้าไหม
มีเต็ม น้ำ
Placing swarm grenade.
เจ็บ
เฮ้ยเขามิดมาแล้วเหรอ
ใช่ใช่เต็มเลย
Placing sentry.
ผมเล่นวันเวกับโก
เจ็ดแม่เอ้ยกะจะมีฮอปใส่แม่ง เหี้ย
Remaining.
เออจีจีครับจีโชว์ศักยภาพโอ้พี่
Defenders win.
มีแต่เราอยู่คนเดียว
เนี่ยแม่งเข้า
ไม่นกจะเลือกตัวอะไรตอนแรกอะสักไอเป็นกายใช่ไหม
ใช่
โธ่เอ้ย
แต่จะไหวก็ได้ไปพี่เล่นตัวนี้เป็นไหมน่ะ
ใคร
I wonder what torture their omen is going through.
บีดอะเล่นบีดเป็นไหมน่ะพี่
ก็ได้อยู่
เป็นอยู่ปะ
Satisfied.
สวย
สวยครับ
เอเข้าแล้ว
โดนตันนะ
เฮ้ย
อื้อหือขนาดมันโดนสตันอะ
เอเข้าไปแล้วตัวหนึ่งนะเรา
One enemy remaining.
พี่พิงหน่อยพี่
ตัวนี้อยู่ A อยู่ A อยู่ A
A ตัวเดียว A ตัวเดียว
ต้อง
ไปตกไหม
แล้วนะ
ไปตกไหม
ไม่ตกไม่ตก
Gun.
รอพี่รอ
Last player standing.
โอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บอยู่74ครับ
จะเข้าข้างในนะ
นัดเดียวตายนัดเดียวตาย
สวย
เอ้ยหลัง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 ปืนอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็เอไหมเหี้ยเอาไงดีวะสัตว์
Reloading.
โอ้โหมันหันมาช็อตเลย
โอ้โหโอ้โหสองฝั่งเราเลยวะ
Unavoidable. Enemy count.
Spike planted. One enemy remaining.
ไอ้ตัวเดียวนะ
ไม่รู้นะตัวเนี้ย
ตัวนี้ไม่ได้วาง
ซีทีปะเสียงเมื่อกี้
มีน้ำแข็งไหม
ไม่มี
ที่
อ้าวหาย สวยครับ
ครับ
เฮียยิงได้ไงวะ
หนึ่งสองตัน โอ้โห อยู่นี่ข้าง
Blocking sight. This
Last player standing.
โอ้ห้องน้ำตัว
Seconds
โอ้มาถึงนี่แล้วอะ
เกือบตาย
แรงมาถึงบ้านเราแล้ว
One enemy remaining.
กลับเอกลับเอ
ห้องน้ำ
ถ้าห้องน้ำเดี๋ยวแฟดเข้าได้พี่พี่ลงมาพี่ลงมาแฟดเข้าห้องน้ำก็ได้ห้องน้ำ
แฟดหนึ่งลูก
เฮ้ยเมนสวยนี่มันตรงนี้อ่ะ
น่าจะเข้าเอ
เอาแล้วมันโยนมาฝั่งนี้ได้ไงวะเนี่ย โอ้
สวยพี่สวยสวยสวย
โอ้โห80เข้าแรมไปครับ
โหมาแล้วครับเดินมาแล้วเดินมาแล้วไม่มองไม่ทันว่ะโทษไอ้นั่นอยู่นี่สองตัวเลยนะ
สองตัวสองตัว
สองตัวอยู่นี่สองตัว
ห้องน้ำตัวนี้
ผมมันเทรดนะ
สองตัวสองสองตัวสอง
เอลโบนะ เอ้ยไม่ใช่แรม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 
อยู่ด้วยกัน
ไซเฟอร์แรมไซเฟอร์แรมระวังไอ้เหี้ยนี่ก็ตายยากชี้หาย
Reloading.
พี่ดูข้างล่างให้ผมหน่อยดูข้างล่างให้ผมหน่อย
ก็มาเดินขึ้นมา
ล่าสุดมันเข้าแรมอะ
เช็คให้
blinding
เฮ้ย
วาง
เฮ้ยไปวางนู่นแล้วระวังโดนดัก
ตันออกได้พี่
หาหาหา
สวยใจเย็น
ไม่ว่าอะไรหา
สวยแฟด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 โอ้ยเยี่ยนวางอย่างนี้ด้วยว่ะเพื่อนอยู่นี่เหรอโหนี่คือฟื้นเลยเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยไปไหนวะ เอลโบป่ะ
อันนี้ชอบอ้อมแล้วจะมาบ้านเรา
Come on, come on.
เอาครึ่งพอครึ่งพอ
โอ้โห
สวย เฮ้ยทันเปล่าวะ
ทันทันทัน
ไม่ทันทันไหม
ทันพี่พี่เชื่อผมดิโห
โอ้
โอ้โห
โหเดี๋ยวตัวนะครับตัวนะครับโทษโทษผมเป็นฮูก้าแฟดเลยพี่แฟดเลย
โอ้ยโดนแล้วมั้งวะเนี่ย
โอ้โห
Spike planted.
โผล่เลยเหรอ
โอ้มันเจ็บมันเจ็บพี่
อันติก็ได้นะครับ
พี่พิมพ์เอาเปล่าพี่พิมพ์เอาเปล่า
อยู่เมนหมดเลย
One enemy remaining.
นั่นแหละโอ้โห
สวย
มาแล้ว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 
เฮ้ยเฮียหน้าใกล้แล้วสัตว์เอ้ยมันตายแล้ว
รีบมีชุบอยู่มีชุบ
อื้อหือเบรกแล้ว
เฮ้ยมันดัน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 
แม่งดันแรงจัด
เฮ้ยไอ้เหี้ย
Night night.
รอสามเลยเหรอ
อยู่
Gun
ผมไม่คิดว่ามันจะมาอย่างนี้
เรียบร้อยเลย
อื้อหือ
มันโมโหมันโมโห
กำลังสตัน
สมมติมันหมดแล้วเราค่อยๆเล่นได้
ไม่มีเหรอวะลงมาแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยมีแท็บนะโอเคไม่โดน
For you.
เนี่ยดูเกมเซนผมเนี่ยเดี๋ยวดูนะฝั่งเฮีย
Reloading.
ระวังมันแฟงนะชอบแฟงตัวหนึงไม่แฟงว่ะ
One enemy remaining.
ตัวเดียว
สวยสวยสวย
เออ
สวยพี่เฮ้ยเก็บตังค์นะพี่เก็บตังค์นะพี่เก็บตังค์กับแฟดไว้ดีแล้ว
โอ้
One enemy remaining.
ครับ
โอ้โอ้โอ้
ตัวท้ายที่น่าจะเข้าแรมแล้วแรมแล้วออกแล้ว
โอ้เอ้ยกำลังธนูเลย
Reload.
โอ้โห
ไหลไหลไหลจัดไหลจัด
ได้ปืนอ่ะ
สวยสวยตาย
สวยครับ
แล้ว
ลอง
เฮ้ยเฮียโดนโอเมน
อุ้ย104 104 104โอเมน104
แฟงแฟงตัวนึงแฟงตัวนึงแฟงตัวนึง
Reloading.
มีปืนไหมพี่
104
มีปืนที่อะไรให้ผมไหมวะ
ตรงหน้าแรมไงไม่มีเหรอ
ควยแล้วไปก่อนแล้ว
หน้าแรมไม่มีตัวสวยครับ
One enemy remaining.
โอ้ยบาลอง สวย
สวยปึ๊บ
แปมเข้าไปในโอเมนผมโดนเข้าไป
อื้อหือ
รับรองรับรองได้ยินได้ยินได้ยิน
มันคืออะไรครับทำไมถึงว่าแบบว่า
โอเมนครับโอเมนมันเปิดร้านมาบับหลอก
เนี่ยว่าจริงกันแหละ
เอาจริงสอง
วางวางวางก่อน
Wall raised.
สวยครับ
ไอสัตว์เอ้ยโดนคุมกำเนิด
KOCT นะครับ
โดนคุมกำเนิด
ผมรอเทรดกับเสกก่อน
สวย
ผมตามให้ผมตาม
โอเมนตายละเอ้ยไม่ใช่
ไม่ชุบไม่ชุบ
One enemy remaining.
Down.
Team A.
สวย
สวย
Attackers win.
We move forward.
GG จัดไม่มี smoke
Your